และ
ก็กดอยู่นี่ไง
กดแล้ว
ก็กดแล้วมึงเป็นอะไรล่ะ
กดเลย
ดี
ไอ้โนน
เหี้ย
โบ
เป็นอะไร คนเห่อ skin คนเห่อ skin เรามาดูคนเห่อ skin โทษทีกูก็เห่อ skin เหมือนกัน กูก็เห่อ
อย่าแย่ง
ไม่เล่นวอลโลจริงเหรอ
อะไรก็ได้ อะไร เขากำลังเห่อเอลกันอยู่แป๊บนึง
ยี่แต่แปดดาวเขาสวยอ่ะ
โคตรเท่อะครับ คนเห่อ skin คนเห่อกรอบ คนเห่อไอคอน
รู้เลยว่า main อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจอน้องชายที่รักว่ะ โอ้โห คนเห่อ
สวยปะ
เย็ดโดไอ้เหี้ยคนเห่อ skin ทั้งคู่3 2 1
เฉยๆอะขอบคุณ
แต่ว่า skin พัดเขาตัดเส้นสวยมาก
ใช่ คนเห่อ skin คนเห่อคนเห่อคนเห่อ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ดูดิดาบเรืองแสงอ่ะ
แล้วดาบกูไม่เรืองแสงตรงไหนอะเนี่ย สวัสดีครับน้องชายฮัสซาเกะฮัสซาเกะ
เตียวตังค์ได้เตียวตังค์
ฮัสซาเกะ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 
มี skin ไม่มี skin ก็ดึงไม่โดนเหมือนเดิมอ่ะ
อุ้ย
ก็ใช่อะ
มันอ่านว่าอะไรวะจ๊อบ
ตีก็ได้มันขีบ
แอคเชียนปะแอคเชียนน่าจะอ่านว่าแอคเชียนแอคเชียนไนท์
Ashen Knight.
อัศวินขี้เถ้า
เฮ้ย
skin พัดมันไม่โชว์ตายเราก็ไม่รู้หรอกเลย
แม่มีสวยเลยอ่ะ
โอ้ โดนแกงเออแตกเยี่ยกูตายโดนแก๊งกูกลายเป็นผุยผงมาดูคนเห่อ skin ก่อน
ให้มันดันให้มันดันให้มันดัน
ดึงเลยอ่ะกูดึงแล้วอีจุกหลบน้องชายสุดรักหาย เออลืมตาสิกำลังลงมาแก๊งกำลังลงมาแก๊งพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าเอาเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยพี่น้องเข้าหน่อยเข้าเลยพี่น้องเข้าเลยตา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 ยอยู่มั้งเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดอะโคตรเก่งอะช่ำ
ไม่ได้ลด
เฮ้ยเอา
เอากูเอา อะไรอะไรอะไรน้องอะไรน้อง
อ๋อไอ้เหี้ยฮิวไม่ทัน
อะไรน้อง อะไรน้องชายพี่
มันไปสองตัวมันไปสองตัวมันไปสองตัว
น้องชายพี่ เอาไม่ขึ้นมาหน่อยเหรอ
ขึ้นเฮียกูแตก
เอามึง
เอา
อันนี้รีเจนป่ะ
ดีเจน
หรือว่า ใช่เหรอ
เออ
เออใช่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 
ตามความฝัน
เอ้ยพลาดรถถังโอ้โหจบแล้วโอ
โอ้โหพลาดรถโอ้
้
โอ้ถ้าเกิดเป็นกูพลาดหมดแล้วไอ้เหี้ยเล่นตอนเนี้ย
ทุย
โคตรทำเฮีย
ฮาฮาไงมันฮา เฮ้ยจับ อีเจี๊ยบ
เอามาเกิดอะ
อีเจี๊ยบมาดิ
ตีดิ
มีติเหมือนกัน มาดิไม่เคยกลัวหรอกน้องชาย น้องชายพี่
โคตรผิวเลยขนาดแบบอ้วนนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย Holy shit motherfucker hello bro <laughs> ไม่โดนเลยอ่ะ
มันทำอะไร เออ
โคตรโจ๊กอ่ะทำอะไรวะอะไร
เออ เออ
นี่แน่
เก่งขนาดนี้ไม่มีแรงได้ไงอุ้ย
อุ้ย น้อยแรกได้เว้ย
ไอ้เหี้ยรีเทคโคตรดีไอ้เหี้ย
จริงจริงอะไรวะน่ะ เอ้ย
เล่นละเก่ง
โหอย่างน้อยแรกได้เว้ย
เหี้ย
อติแบบ
เหี้ยอยากเล่นลีซินแล้วแบบชืบช้าปะ
อะไรของมันวะ
อะไรวะไอ้เหี้ยอะไรของมัน
ไม่ได้ปล่อยใส่มันไอ้
ไอ้จิกโ
อันเน่ อาจิกดิว
อ้โหโอ้โหเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา
อุ้ยสวยว่ะ สุดยอดสุดยอดมาอยู่เพื่อน มาอยู่มาอยู่ อะไรวะน่ะ
ป่วยเอ้ยโดนกูอีก
เลือก
เฮ้ย
เป็นไงอ่ะ skin สวยป่ะเพื่อน
สวยมาก
เหยียดแค่ ไหนวะเนี่ยป้าป้าป้าคู่กันเดี๋ยวว้าคู่กันเดี๋ยว
ร้อนติ
มันอยู่ข้างหลังกูทำไม
เกลียดคนเห่อว่ะไอ้เหี้ย
โคตรเข้ากันอ่ะจริง เอาแกะ <laughs> หัวแก
กูกำลังไปแก๊ง เอ้ยกูกำลังไปแก๊ง
ได้ว่ะ ได้ว่ะจริง อะไรครับน้อง เฮ้ยทีมเราเก่งไปวะนอกจากมี skin สวยแล้วยังจะฝีมือดีเหรอวะเกินไปปะวะ เฮ้ยแทงไม่โดน
เฮ้ยคลิปกูตามมันตอนไหนวะ
เฮ้ยป่าไม่โดน โอ้ นี่เน่ กดโล่ นี่แน่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยว ไอ้นี่ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้าอ้วน ไอ้เจ้าอ้วน ไอ้เจ้าอ้วน นี่แน่โอ้ทีมไม่โดนสักทีแม่งเอ้ย ได้ป้อมไปแล้ว
เหี้ยอะไรครับ
มาแล้วเช่นไหน ฉันไปช่วยนายแล้วคู่หู นี่แน่
เจ็ดแม่ไม่ได้ตัวเหี้ย
โอ้เสียงอติโคตรโคตรโคตรดุอ่ะโคตรดุอ่ะเสียงอติโคตรดุอ่ะ เฮ้ย เอาว่า
ล็อกให้แล้วล็อกให้แล้ว
โอ้โห แตก กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยหนุ่มสาว
อยู่แนวอยู่แนว
เอามารออยู่ รออยู่รออยู่
อัศวินสองคนกำลังไปช่วยแล้ว ขี่ม้าเหลืองมาแล้ว ดึงมาดิโพดึงมาดิโพ สวยโพ
ไปนะเหมือนมันหายอ่ะ
โอ้โห
หรือยังอยู่
มี skin เล่นโคตรเก่งอะครัช มี skin เล่นโคตรเก่งอะครัช
ยาวใจแล้วก็
เฮ้ยเอาได้ตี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  เออแจมมัน warp ทำไมวะมันอยู่แค่นี้ Oh my god ถอยนะมึงสองต้นอะ อะไรวะ
โอยู
เฮ้ยทำไม เฮ้ย
เอาเหี้ยเหี้ยอะไรวะน่ะอันมึงเกือบ
อะไรวะเนี่ย
สู่ขิตแล้วเพื่อน
Jesus Christ เอาอีกแก เฮ้ยได้สองเลยเว้ย
จิบหายไหมจิบหาย
ฉันขอโทษนะจ๊ะนายจ๋า
พยายามไปตีให้ที่สุดแล้วพยายามไปตีมันที่สุดแล้ว
ฉันช่วยนายไม่ได้ ลากใครนะ
แจ้ เนี่ยอาจารย์มันเนี่ย
นี่แน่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  นี่แน่
นัดสี่นัดสี่นัดสี่
พี่แจ้พี่แจ้เป็นไรฮะพี่แจ้ไม่ยอมขึ้นมา
Jesus Christ เพียพระบินได้ที่จะไม่ทำให้
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。
เรียบร้อย
ไป
มันจะหนีไปไหนนักหนาวะมันจะบันดันอย่างเดียว เรามาดูอัศวินสีขาวคนนี้กันดีกว่า ไอ้เหี้ยเค <laughs> ได้ช็อตเด็ด นี่อัศวินสีขาววิ่งหนี โอ้โหเพื่อนเอา โอ้โหอัตตีไม่โดน อาชไหน อาชไหนกูอาชไหนอาชไหนกูเอ้ยไปแทงพาลูกคอไปแทงแล้วออกมาแล้วตันโอ้โหโดนแถบไม่ธรรมดาเรียบร้อยอาตีแตก เออ เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนอีก
อะไร อะไรอะไรไปไหนไปไหน
เอาเลยโดนซูม ไอ้เหี้ยทามอีก
อย่างเจ็บ อย่างเจ็บอ่ะ มาเต้นใส่กูทำไม
โดนทุกสกิลไอ้เหี้ย
อาเช่นไหนกู สวย ไป let's go ตุยเย่ <laughs> เอ้ายอมแพ้แล้วเหรอโอเค GG สวย
รู้ไหมเราชนะเพราะอะไรอัน
เพราะว่าอันมี skin ใหม่ คนเห่อสกิน